อ่ะทิ้งท้ายเบรกที่แล้วบอกว่าจะมีคนสนิทของสกายซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าเขาสนิทมากแต่ไม่รู้ว่าคุณสกายสนิทกับเขาหรือเปล่า และที่สำคัญเขาบอกว่าหน้าเขาอ่อนละไม้คล้ายคุณสกายเลยขอต้อนรับคุณโอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
Thank you thank you thank you
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือเพลงต้อนรับเรา
ไม่ให้เกียรติสูตร ไม่ให้เกียรติสูตรที่ผมใส่มาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี
นี่คือเพลงต้อนรับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับน้องพี่ครับผมโอน
อ๋อน้องพี่เลยอ่ะ
หน้าแยกไม่ออกเลยผมเบื่อมากแล้วไปรายการคนชอบทัก
เหรอทักว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
สบายดีไหมครับ
โอเค
จริงเหรอสนิทกันจริงเหรอคุณ
ครับ
อย่าขำแห้งซิ
ไม่
ไม่ ไม่เคยรู้เลย
แววตา เอาพี่แววตาพี่ด่าผมแบบแรงมากเลยครับถึงแม้ว่าคำถามแบบปกติว่า
เอามันก็
สนิทกันจริงๆเหรอมันมันสนิทกันครับสนิทกันสนิทกันครับ
อ๋อ
เหรอ
เพราะว่านี่
ไปทำอีท่าไหนอะไปเจอก็เจอกันได้ยังไง
น้องน่าจะล้มในห้องน้ำนะครับแล้วก็
อ๋อ
เส้นพลิกแล้วก็เลยแบบเออ
เออเจอในนั้นพอดี
จริงๆไม่ใช่แค่สกายน้องๆหลายคนผมสนิท
อ๋
อืม
หลายคนเลย
อ
คุณสนิทกับเขาแล้วเขาสนิทกับคุณไหมคะ
อันนี้ผมว่าพี่ถามน้องเองดีกว่าครับผม
ยังไงมันเริ่มยังไงคะ
คุณสนิทยังไงกับเขา
อ่าจริงๆมันเริ่มจากการที่เราได้แบบเจอกันตามอีเวนต์บ้างแต่ว่ามันก็แบบปะปายยังแบบไม่ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
คุยอะไรกันใช่ครับ
ค่ะ
แล้วพอเราได้มาเป็นครอบครัวดรจิวด้วยกันเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เราก็แบบได้ไปทำบุญด้วยกันเป็นครั้งแรกเลย
งานแรกผมเจอเขาผมพาเขาไปทำบุญเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เจอกันงานแรกเป็นงานมงคลเลยพี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีพาน้องไป
อ๋อ ค่ะ
สถานสงเคราะห์น้องๆที่คลองเตย
อ่า คลองเตยใช่ครับ
อ๋อที่ดรจิวเขามีโครงการที่
คลองเตยครับผม ครับ
ใช่ใช่ครับ
ว่าให้ช่วยหนึ่งอิ่ม
ใช่หนึ่งอิ่มโครงการหนึ่งอิ่มตอนนั้นแล้วน้องสนุกมากแล้วก็นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแล้วก็ได้ทำงาน
อ๋อโอเค
อืม
ด้วยกัน
ในการเจอกับคุณโอ๊ตปราโมทย์ไหนๆคุณได้เจอเขาแล้วคุณต้องได้เรียนรู้วิชาอะไรบางอย่างกับเขาแน่นอน
พี่โอ๊ตชอบชอบสอนยิงยิงมุกฮะ
ยิงมุก
นี่
ยิงมุกอืม
ยิงมุกไงยิงมุกแบบเล่นกับเพื่อนหรือยิงมุกใส่หญิงหรือยังไง
ผมพยายามสอนเขาจีบสาว
อ๋อ
ผมว่าเขาเนี่ยเขาเขาไม่เคยมีแฟนเลยนี่คือเรื่องน่าทึ่งมากนะครับซึ่งผม
ใช่ครับ พี่โอ๊ตแบบ
เหรอ
เนี่ยเริ่มสิบสามตอนสิบสามเนี่ยผมเริ่มแล้ว
ฮอร์โมนคุณเริ่มทำงานแล้ว
โอ้โหจริงๆเลยพยายามแบบสอนเขา
อาจารย์สอนขนาดนี้นะ
นี่
เราลองไหมครับถึงแม้ว่าเอออันนี้ก็ลูกหนึ่งอันนั้นลูกสองคุณลองคะ
นี่
อ๋อลูกหนึ่งลูกสองอะไรเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมสอนก่อนผมสอนก่อนผมสอนครับ
อ่าดูดู skill จานก่อน
เป็นแนวทางอันนี้สมมติเรามองพี่แม่พี่แม่ช่วยช่วยหันอีกด้านได้ไหมครับ
โอเค ไม่ใช่มา ให้ได้
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จะได้รู้สึกว่าไม่รักพี่ข้างเดียวครับ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยได้ได้
นี่แล้วลองพี่แก
ได้ได้
ติดเลย
เชื่อเรื่องผีไหมครับ
ก็เชื่อ
แบบเรื่องสัมผัสสัมผัสแบบ sixth sense อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าน่าจะมี
สัมผัสที่หกจะเห็นผีสัมผัสตรงนี้จะเห็นผมนะครับ เอ๊เอ๊เอ๊ถมไปถมไปสกายถมไป
เอ้ ยเอ้ย
ถมไป
ได้
ไหน
อย่าไป
ได้
อะ
ยอม
พี่จดมุกหรือมุกสดเนี่ยฮะ
พี่พี่ไอ้พวกแบบนี้อะไรไม่ดีไม่ดีรันอยู่ในหัวพี่ตลอดเวลา
ทำได้ไงอะพี่
ไหนแล้วสกายได้อะไรมาบ้างอะ
เฮ้ยอันนี้ลองดูลองดูลองดู
ลองดูลองดู
เออสกาย
นี่เอาลองลองพี่แอฟดูพี่แอฟครับเห็นพี่แอฟแล้ว
เออ
หน้าผมแบบเป็นผื่นเต็มเลยครับลองลอง
พี่แอฟครับผมเห็นพี่แอฟแล้วหน้าเป็นผื่นครับ
เออหน้าผมแพ้ครับ
หน้าผมแพ้ครับ
แพ้รักทบพบรักแท้ครับเอ้ย
สุดยอดเลย
เฮ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เอา
สุดยอดเลย
มุกมันดีนะแต่แบบว่า
เฮ้ยนี่ปัญหาอยู่ที่แอฟ
เป็นไงมันจำไม่ได้เหรอ
มันมันพูดออกมาไม่ได้
ยังไง
ทำไมอ่ะ อ่ะลองลองอีก
แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนอ่ะเราอ่ะ
ลองลองอีกสักให้ให้ลูกศิษย์แก้ตัว
เออ
ขอขออีกมุกหนึ่งอีกมุกอีกมุกหนึ่ง
อาจารย์
อีม่วงครับพี่แอฟครับ
พี่แอฟครับ
กลับไปบ้านเออ
คุณมองหน้าหญิงดิเอ้ย
แบบ กลับไปบ้านตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ
กลับบ้านตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดเลยนะครับ
เราเริ่มต้นใหม่กับผมครับ
เราเริ่มต้นใหม่กับผมนะครับ
เนี่ยอ้าวได้โอ้
เนี่ยแล้วเราขำเอิกอักเอิกอักเขาเราไม่จริงใจ
โอ้
ถ้าเราอยากได้เราต้องมุ่งมั่น
พี่แอฟครับ
ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคุณได้เหรอ
อะไรนะพี่
ที่ผ่านมาคุณทำอย่างเงี้ยคือได้ใช่ป่ะไม่ฉันสงสัยจริงๆ
ได้อย่างเงี้ยได้
เราว่าหมาหยอกไก่ไปก่อนพี่
ได้
เออ
อ้อแอะอ้อ
น้ำหยดทุกวัน
ไม่แล้วใครเขาจะคิดว่าคุณจริงจังกับเขาเอาจริงๆอันนี้ฉันอยากรู้
น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกรำคาญ
หินวันหินมัน เฮ้ยยังก่อนยังก่อน
ย่อยหมดทั้งวันเลยครับผม
อันนี้น่าน่าจะแอร์หยดแอร์หยดแอร์หยด
ครับผมครับผมโทษทีครับโทษที
อ่ะไหนลองจีบด้านนี้จีบด้านนี้
อ่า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 
อันนี้ลองดู
ยังไงครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับ
ผมจะได้เทใจให้หมดเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้ตอบเลย
เราไม่ต้องรอตอบเราพูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเค
พูดเลยพูดเลยที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับ
ตอบ
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบครับ
อ๋อก็มีเดี๋ยวรับ
ผมจะได้เทใจให้หมดเลยครับ
นี่นี่ครับเออถ้าเขาไม่สนใจแทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลย
เอาแทงไปเลยโอเคโอเค
เออเออ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
คุณคิดว่าลูกศิษย์คุณไหวไหมคะเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องให้ประสบการณ์เขาเรียนรู้เองให้เขาโตเองผมว่าผมว่าถ้าเขาจะมีอ่ะเขาจะมีแฟนเองเพราะว่าเขาเป็นคนเพียบพร้อมอยู่แล้วแล้วเขาเป็นเด็กน่ารักผมว่าคนที่เข้ามาก็จะน่ารักคล้ายๆเขา
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ครับ
ยังไม่มีแฟนเลย
เออ
ส่วนคุณยี่สิบสองเป็นไงคะ
ตอนยี่สิบสองเนี่ยคือเป็นช่วงที่เข้ามหาลัยแล้ว
เออ
ตอนนั้นก็ก็เริ่มร้องเพลงกลางคืน
อ๋อ
ก็มีแบบสาวๆมาแบบชอบบ้างครับชอบบ้าง
โอ้โห
สมัยก่อนผอมครับผอม
เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอยากเห็น
นอนอ้าปากเป็นคนนอนอ้าปากแล้วก็ควายเดินเข้าไปครับก็อ้วนครับ
ดีป่ะ แม่
นี่
สูสีน้องสกายนะ
สูสีคุณใช้คำว่า
เอ
สูสีครับพี่
สูสีเลยเหรอ
อสูสี
สูสีครับ
เออ
ไม่ธรรมดา
เออ
เฮ้ย พี่เป็นไง
คนเดียวกันเหรอครับ
เฮ้ยสกายเริ่มตลกละอันนี้
นี่สมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่พี่ตอนนั้น
นี่นี่มาป่า
ปีหนึ่งเลยปีหนึ่ง
โอ้ย
อ
เฮ้ย
หน้าใสๆ
ืม
เฮ้ยผอมๆจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ได้ เนี่
โอ้โห
เฮ้ยผอมจริง
ยโอ้ยผอมจริง
โอ้นี่ตอนปล่อยซิงเกิลแรก
เฮ้ยหล่อนะ
ตอนไหน
เลยครับปล่อยซิงเกิลแรก
นี
โอ้โห
่
เฮ้ย
ตั๊กบริบูรณ์ครับ
เฮ้ยคุณ
นี่จะบอกหล่อแบบใสมาก
เหมือนพี่โอวรุฒเลยนะสมัยหนุ่มๆอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้สิบแปดครับตอนนี้อายุสิบแปด
เฮ้ยหน้าใสสุดๆ
เฮ้ยแต่รอรอ
ใส
อ่ะ
รอ
หน้าใสสุดๆใช่ครับ
มากใสมาก
โอ้ยคุณ
เอาแต่จริงๆโอ๊ตตอนนี้เขาก็ยังหน้าใส
ขอบคุณ
เออ
พูดถึง
มากครับ
ใสไปไหนคะ
หน้า
ใส่ไปกับพื้นครับ ขอโทษทีครับเล่นไปก่อนไม่รู้ดีหรือเปล่าครับ
หน้าใสหน้าใส
ว่าบาปแต่ว่าเห็นคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่ตลกอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยเป๊ะมากจนถึงทำให้แบบ
ครับ
เป็นโรค panic disorder คือยังไงอะคือเหมือนกับเราเครียดอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับ คือเหมือนมันผมเป็นคนทำงานแล้วผมเป็นคนเป๊ะมากครับแบบ
เออ
คือบริษัทเอยอะไรเอยจนพอทำงานหนักๆไปมันก็เลย
อืม
เป็นเหมือนแบบ panic disorder มันเหมือนโรคกลัวตายอะครับมันอยู่ดีมันก็ตัวชา
อ๋อหายใจไม่ออก
ขาจะหายใจไม่ออกมือชาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแล้วก็เป็นเป็นจาก
อ๋อ
attack ก็เริ่มเป็น disorder คือเป็นเรื่อยๆ จาก
อ๋อ
จากที่เป็นเฉพาะเหตุการณ์ก็กลายเป็นว่าเป็นทุกวัน
เฮ้ย
อืม
วันละประมาณสามครั้งอะไรเงี้ยเป็นหนักๆเข้าก็ไปหาหมอ
อ่า
ก็ต้องกินยาเพื่อจะปรับสารเคมีในสมองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า
อืมเป็นเรื่องเคมีเนาะ
ใช่ครับเพราะ
เข้าใจ
อืม
ทำงานหนักเกินจนมันจนมันเครียดเพราะว่า
อืม
เป๊ะทุกอย่างต้องตรวจรายการต้องทำบริษัทต้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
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 ร้องเพลงด้วย
เออแล้วเคยเป็นแบบตอนที่ร้องเพลงไหม
อืม
เป็นครั้งแรกที่เป็นคือเป็นตอนร้องเพลงครับ
ไอ้ยา
กำลังร้องเพลงอยู่แล้วก็เหมือนผีสิงครับแบบฟู
อืม
คือชาไปทั้งตัวเลยแล้วก็ มือถือมาอยู่แล้วก็มือสั่นหายใจไม่ออกก็หันไปบอกวงว่า ไม่ไหวแล้วแบบขอลงจากเวทีหน่อยเลยครับพอลงไปแล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
อืม อืม
อ๋อ
ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
งานแน่นรับทรัพย์เยอะขนาดนี้นะคะล่าสุดคือไปซื้อบ้านริมทะเลด้วยเงินสดมาแล้ว
ครับ ใช่ครับผมไปซื้อเงินสดครับ
อ้าวทำไมอ่ะเขาหาเงินมาสุจริตไง
<laughs> คือเราเอาของที่เราสะสมแบบพวกนาฬิกาอะไรเงี้ยไปขายแล้วก็ไป
เออ
อืม
ซื้อบ้านคืออยากได้บ้านแบบตากอากาศ
เฮ้ยคุณขายนาฬิกาหมดแล้วเหรอ
ผมขายนาฬิกาเลยครับ
อ
เหรอื
ม
ใช่เพื่อจะเอาไปซื้อแบบอสังหาอะไรเงี้ยครับ
อ
โหืย
ม
นี่แค่เงินขายนาฬิกานะซื้อบ้านได้หลังหนึ่งนะแล้วที่ดินด้วยนะคุณไปซื้อที่ไหนยังไง
อืม
ตรงชะอำ
แล้วติดทะเลเลย
ติดทะเลเลยครับติดทะเล
โอ
ที่เนื้อที่
เลยครับ
้
ประมาณเท่าไหร่
แถวแถวท่ายางครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางวาครับ
แล้วปลูกบ้านเรียบร้อยแล้วเหรอ
อืม
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ
อ่า
ทำไมคุณถึงอยากได้ตรงนั้น
คือเหมือนแบบเป็นบ้านแบบ retire เลยครับแก่ตัวก็อยากจะไปแบบพักผ่อน
อ๋อ อ่า
ครับผม
ไม่ได้เป๊ะแค่เรื่องงานนะคะคิดดูนะคะว่าสร้างบ้านเนี่ยจะเป๊ะขนาดไหนเห็นบอกว่าตู้เสื้อผ้าคุณก็
ค่ะ
ครับ
แบบเป็นระเบียบมาก
เป็นระเบียบมากครับคือเป็นแบบผู้ชายเจ้าระเบียบครับเก็บ
อืมอืม
อ cเซสซอรี่ทุกอย่างแยกสีเงินสีทองเสื้อยืดต้องแยกสี
อืม อืม
ขาวดำ
อืม
ชุดฟุตบอลกางเกงจัดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกหมดครับ
อ่า
หมวกก็ต้องแขวน เรียงสีอะไรเงี้ยครับ
เออดีดี
คือเป็นคนแบบเหมือนแบบเจ้าระเบียบ
ดีแล้วนะ
นิดนึงเวลาทำงานแต่ว่าแต่ว่ามันก็
อืมอืม
มันก็แอบกดดันตัวเองว่าเวลาเห็นอะไรที่มันไม่อยู่กับที่กับทางเราจะรู้สึกหงุดหงิดว่าเอ๊ะ
หงุดหงิดนะ
อืม
ยิ่งโอ้โหถ้าหาของไม่เจอนะครับคือโอ้โหเรื่องใหญ่เลยต้องโทรหาเลขาโทรหา
เออ เออเออ
แม่บ้านว่าของอันนี้อยู่ไหนทำไมมันวางอยู่ตรงนี้หายไปไหนเพราะว่า
เออเออ
จะเป็นคนที่คิดเสื้อผ้าก่อนจะออกไปทำงานก่อนหนึ่งวันว่าแบบเฮ้ยเราต้องใส่อะไรใช่ครับเพราะขี้เกียจตื่นเร็วครับ
อ่าก็เตรียมไว้ อ่า เข้าใจ
จะตื่นสายๆหน่อยอาบน้ำแล้วก็ใส่ชุดทำงานเลย
อืม
อืมอืม
น้องสกายอะคะเหมือนโอ๊ตไหม
ผมเหรอครับเอ่อถ้าเรื่องจัดของเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนเอ่อมีระเบียบเรื่องดวงอะสีสีเสื้ออย่างเงี้ยครับเป็นคนเชื่อ
อ๋อ ฮะ
มี
มูสาย
เป็นคน
ระเบียบ
มู
เชื่อ
ใช่
อ๋อวันนี้ใส่สีอะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีระเบียบเรื่องดวงกับงมงายเนี่ยมันมีเส้นแบ่งเหมือนกันนะ
<laughs> เราก็พูดให้มันดูดีไงพี่
อ๋อเหรอเป็นคนมีระเบียบเรื่องดวงครับ
มีระเบียบเรื่องสีเสื้อเอออะ
เดี๋ยวนะเด็กอายุยี่สิบสองเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแบบเราทำงานอย่างเงี้ยแล้วแบบเคยมีครั้งหนึ่งที่ออกกอง
เชื่อเรื่องนี้
อ่า
แล้วทุกคนอ่าใส่สีที่วันนั้นมันดีอ่ะ
เป็นกาลิกินีเหรอ
อ่า
ไม่ไม่สีสีที่วันนั้นมันดีแ
อ่า
เออ
ล้วมันก็ดีจริงๆแบบถ่ายถ่ายทำแบบว่าตามเบรกเสร็จก่อนเบรกอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เลยเชื่อเป็นต้นมา
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องจำได้สิว่าวันไหนสีอะไร
เอ่อไม่ได้จำได้ในหัวครับจะแบบมี
ครับ
มีตารางแล้วพอมา
ตารางมีตาราง
ครับ
รู้จักกับพี่โอ๊ตเนี่ยค่ะน้องสกายได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆบ้าง
รู้สึกว่าเวลาทำงานเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่แบบมีระเบียบ
อืม
แล้วก็จำแบบสคริปต์อะไรเงี้ยได้ได้ได้เป๊ะใช่ก็รู้สึกว่าเป็นแบบอย่างในเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็การทำงาน
อืม
อืมแต่ละท่านมีเสน่ห์อยู่ตรงไหน
เหมือนเอาคู่รักมาถามกันเลย
ครับ
เอ
เนาะ
เออ
อ
ประทับใจกันตรงไหนคะ
คู่จิ้นนะครับอุ้ย
ตอบคำถามต้องจับมือนะพี่
โอ๊ตกาย
แล้วแล้วมา
ไอ้เต้าความรัก ไอ้อุ้ยนี่สกายผมก็เป็นไอ้เต้าก้อนเมฆ
เดี๋ยว อ่ะคุณว่าเสน่ห์ของพี่โอ๊ตเขาอยู่ตรงไหนคะ
ครับ เอาครับผมว้าว
ก็น่าจะเป็นแบบเอ่อความอารมณ์ดี
ครับ
คารมคมคายครับแบบที่เมื่อกี้ได้ยิงไปหลายๆมุกครับแล้วก็เนี่ยฮะที่เป็นคนตั้งใจทำงาน
อืม
ครับ
แล้วก็
อืม
ดูแบบเป็นคนที่มีมีเป้าหมายในชีวิตอะครับ
อ
อื
ใช่
ืม
ม ขอบคุณที่มาร่วมงานมงคลสมรสของเราในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับเดี๋ยว
ครับผม ครับ
ขอเชิญฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะเชิญค่ะ
ของชำร่วยเดี๋ยวรับ ครับผม ก็
เนี่ยเจ้าบ่าวว่าไงคะ
จริงๆตอนเจอครั้งแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะรักเขาขนาดนี้
ค่ะ
ยอมรับเลยว่า ก็ ดีใจที่มีวันนี้
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
ร้องไห้ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ความความน่ารักสกายคือความใสของเขาเป็นเด็กที่ ผมคิดว่าเขาจะพัฒนาไปเป็นนักแสดงที่ดีได้ถ้าเขาถ้าเขาฝึกฝนเยอะๆเพราะว่า
อ่า อ่า
เราก็ติดตามผลงานเขามาครับ
ผมขอบคุณ
โอ้โห
อย่างนี้
ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะยังยังยัง
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ยังจะเข้าสู่การดูแลผิวหน้าค่ะ
โอ้โห
มีอะไรคุณควักออกมาดีกว่า
ครับพี่ผมพกติดตัวตลอดเหมือนกับวัตถุมงคล
โอ้โห
แล้วตอนแรกมีปัญหาเยอะมากครับเกี่ยวกับผิวหน้าคือผิวหน้าหมองคล้ำมีปัญหานอนดึกริ้วรอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาร้องเพลงหรือว่าทำงานหนักๆนี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่าหน้าตอนแรกโทรมมากจนมาเจอแพทและแพทก็แนะนำให้ใช้ดรชิว
ครับ อืม
ถามจริงของคุณอะใช้กี่ปั๊ม
ครับ ผมผมต้องสองปั๊มเพราะผมเป็นคนแบบ
สองปั๊มเหรอ
หน้าใหญ่ไม่ได้หัวล้านแต่ว่าเป็นคนคิ้วต่ำครับพอคิ้วต่ำเนี่ยมันก็เลยเหลือ
คิ้วต่ำแล้วหน้าผากสูง
หน้าผากมันเลยกว้างนี่เนี่ยพี่ชมนี้เข้าใจนี่
อืม เข้าใจ
สกายคุณใช้กี่ปั๊ม
สองปั๊มครับ
นี่
คุณก็สองเหมือนกัน
แต่ผมทาผมเป็นคนทาเยอะทามาถึงคอ
อ๋อเมื่อก่อนส
อ๋อ
ครับ
กายหน้าดีอย่างนี้ไหมครับ
เอ่อแต่ก่อนเนี่ยผมก็แบบมีปัญหาเรื่องผิวเหมือนกันพื้นฐานเราเป็นคนชอบเล่นกีฬาเล่นบอลเล่นบาสเกตบอลแล้วพอเหงื่อออกเนี่ยมันก็เหมือนแพ้เหงื่อ
อืมอืม
เจอแดดเจอฝุ่นนี้ด้วยมันก็ยิ่งแบบเอ่อหมักหมักหมมแล้วก็แบบ
อืม
อือ
กลับบ้านมาก็เป็นสิว
อืม
อ่
อ่า
แล้วยิ่งแบบเราเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยครับ
า
เรามีอีกสิ่งหนึ่งก็คือการแต่งหน้า
อ่า
ยิ่งทำให้เราแบบต้องดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแล้วเราก็
อืม
ค่ะ
แบบพยายามหาเอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเข้ากับผิวหน้าเรามาโดยตลอดพี่ๆที่ทำงานในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยแนะนำให้มาใช้ดรจิว
ครับ
อืม
เพราะเขาก็บอกว่าพวกพี่โอพี่โอ๊ต
อืม
พี่คริสพี่แพทอย่างเงี้ยใช้แล้วแต่ละคนก็หน้าใสกันทั้งนั้น
พี่แพท
อ่
ใช่
อืม
ครับ
ก็เลยได้มามารู้จักดรจิวครับ
า อ่า พออย่างคุณโอ๊ตเนี่ยแฟนคลับของคุณเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่พอเห็นว่าคุณใช้ดรจิวปุ๊บกรูเข้ามาหาเลย
ครับ เวลาไปเดินตลาดคนก็จะมาทัก
อ่า
เยอะมากพวก คุณแม่คุณพี่อะไรเงี้ยล่าสุดตลกมากผมไปตลาดมีคุณแม่คนหนึ่งเดินเขาบอกถ่ายรูปหน้าใสจังเลยลูก
อ่า เออเออ
แล้วแม่ก็ถอดรองเท้าถ่ายกับผมบอกแม่ครับไม่ใช่บิณฑบาตครับแม่
ทำไมอ่ะ
แม่ถอดรองเท้าถ่ายรูปผมทำไมครับแล้วก็เด็กๆน้องๆพวกนักศึกษาที่เจอตามต่างจังหวัดนี้ก็จะมาคุยกับเราบอกว่า
เออ เออเออ
อืม
พี่หนูใช้ตามพี่กับพี่แพทด้วยเพราะว่า
เออ
เห็นออกงานแล้วก็ใช้ด้วยกันบ่อยเพราะว่าแพทก็แนะนำให้เราใช้ทุกวันนี้ที่ใช้ก็แม่ผมก็ใช้
ค่ะ
พี่ชายพี่ชายผมอายุห้าสิบสอง
อืม
ห้าสิบสามแล้วครับ
เหรอ
ก็ใช้เหมือนกันตอนนี้ใช้ทั้งครอบครัว
มี คุณมีไหมความใสของหน้าคุณมันดึงดูดแบบให้สาวๆเข้ามาแล้วแบบพี่โอ๊ตน่ารักจังเลย
ผมโดนหยิกแก้มบ่อยมาก
อ
นี่ไง
อันนี้เรื่องจริง
ืม
ผมโดนเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตดึกๆไงครับก้มหน้าลงไปเขาก็จะแบบหยิกแหละ
เออ เออเออ
เขาจะไอ้เต้า
<laughs>
คือกลายเป็นว่าตอนนี้ไปแต่งหน้าใช่แต่งหน้าชมตลอดว่าเฮ้ยโอ้โห
อืม
หน้าดีแต่งหน้าติดแล้วก็รอยความหมองคล้ำจางลงริ้วรอยก็ดีขึ้น
แต่งหน้าติดอืม ครับ อืม
คุณใช้แล้วคุณเป็นไงผลลัพธ์
ครับก็เอาจริงพอแบบว่าผมใช้ประจำต่อเนื่อง
เออเออ
มาแบบว่าสม่ำเสมอครับก็
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบว่าผิวผิวผิวดีขึ้นรอยดำอะไรเงี้ยรอยแดงอย่างเงี้ยก็ก็จาง
อ่
อืม
ใช่ครับก็เห็นผลได้อย่างชัดเจน
า อืม
ง่ายมากวิธีใช้หลายคนอาจจะไม่ต้องปั๊มเยอะคือปั๊มนิดเดียว
อืม ปุ๊บ นิดเดียวแค่เท่าเม็ดถั่วเขียวครับพี่
อ่
ใช่
เออ
า
นี่
นี่ซึมแล้วครับ
ซึมแล้วเรียบร้อย
เออ
แป๊บเดียว
โอเค
มันเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างพวกผมด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคิดว่าผู้หญิงต้องดูแลตัวเองเนี่ยผู้ชายต้องดูแลตัวเองด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึมเร็วมันไม่เหนอะหนาเวลาเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเตะ
ค่ะ
อืม
ฟุตบอลหรืออะไรก็สามารถทาได้ตลอดเวลา
เออตอนกลางคืนเวลาเรากลับบ้านมาเราก็
อืม
อืม
แบบไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเหนียวหน้า
ครับ
เราใช้อันนี้ตัวเดียวจบก็นอนหลับสบาย
อ่
ใช่
ใช่ครับ
า
ถ้าไม่ดีจริงๆก็คือเราจะไม่เห็นแบบดาราโอ้โหเพียบอยู่กันมาเจ็ดปีแล้ว
อืม อืม
ใช่ครับ
ดูแลกันมา
อืม
อืม
ซึ่งดูแลผมก็หลายปีแล้วนะ
ครับผมจริงๆวันนี้เรามี New Package Limited Edition ครับแพ็คคู่สี่แบบสี่ลายมามอบให้พี่ๆสามแซ่บด้วยครับ
โอ้โห ขอบคุณ มากครับ
โอ๊ยทำไมมันดูแบบกล่องใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
อันนี้เป็นแพ็คคู่ไงเป็นแพ็คคู่
แพ็คคู่ครับ
อ๋อในกล่องเดียวมีสอง
ใช่ครับ มีสอง
สองเลยสองขวด
ใช่ใช่
ถูกต้อง
เลย
ครับผมบอกเลยนะครับว่าแฟนๆ
ครับผม
ดรจิวนะครับแล้วก็แฟนคลับผมเนี่ยไม่ควรพลาดครับเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นดีเวอร์ปกตินะครับแพ็คคู่หนึ่งกล่องนะครับจะมีสองขวด
อืม
สี่แบบสี่ลายแบบนี้เลยครับให้สะสมเป็นลายหน้าผมแบบนี้โปรโมชั่นผมเนี่ยมีจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ
อือฮึ ครับผมเป็นแพ็คคู่ราคาถูกลง
เอ๊ะ อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไงก็
เหรอ
คือใครที่ใช้ดรจิวอยู่แล้วเป็นแฟนๆอยู่แล้วตุนไว้เลยเพราะว่าปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
อืม
หมดแล้วหมดเลย
อ่า
สนใจก็สั่งได้เลยที่ ไลน์ แอดของ ดรจิวครับ แอดนะครับผม ดรจิว ดี อาร์ จุด เจ ไอ แอล แอล ดรจิวครับตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
ไม่ได้ครับอ๋อตรงนี้ครับโทษทีครับ
อ่า
ตรงนี้ครับ
ครับผมแล้วก็จะ
ครับผม
search Google หรือว่าใน Facebook นะครับก็พิมพ์
ครับ
ดรจิล D R จุด J I L L ดรจิลครับผม
อ่า
ครับผม
หรือว่าจะซื้อผ่านทางตัวแทนจำหน่ายก็ได้
อ่
อืม
ใช่ครับ
า
อันนี้ก็จริงๆเอ่อเอาไปมอบให้เอ่อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ เพราะแพ็กเกจเราก็เขียนอยู่ว่า
ใช่
Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้แล้วกล่องเท่มากเลย
อ่า ค่ะคุณแอฟคะวันนี้คุณได้เจอคุณโอ๊ตเป็นยังไงคะ
ครับ
หืม
พี่พี่ดูช็อกนะครับว่าอ้าวไม่มีคนแบบนี้อยู่ในวงการนี่เลยครับ
ค่ะ
คิดคิดแบบนี้มาตลอดเลยกัน และ
แล้วทำไมเขาถึงอยู่ได้ใช่ไหม
ไม่แล้วไม่เราคิดมาตลอดว่าคนแบบนี้เราคงไม่วนมาเจอกันหรอก
ถ้าคุณทำรายการ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมแพทถึงแบบว่าแบบ happy ที่จะร่วมงานกับโอ๊ตอะไรเงี้ยเพราะอยู่ด้วยแล้วแบบเนี่ยขำปวด
เอา ครับผม
อารมณ์ดี
ท้องเลย
ไม่ใช่ค่ะเขาโดนไถเงินเยอะอะค่ะค่ะ
ใช่ครับโดนเครื่องสำอางโดนกระเป๋าโดนอะไรประจำเลยครับ
ใครถ่ายใครนะ
แพทสินะ
แพทไถผมครับ
คุณแพท
เสียเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับเลยครับพี่
โอ้ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะน้องสกายแล้วก็โอ๊ตมากๆที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้านะคะ Sport Max by Max Mara ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม และเครื่องประดับจาก Sunshine ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสามแซ่บต้องลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้